รายการ
เฮ้ยใครมาทำอะไรแถวนี้วะ เฮ้ยรู้ดิถิ่นใครถิ่นใครเฮ้ย
เราจะหว่านแหอยู่ริมถนนแล้วอยู่บนรถพ่วง
เป็นเกษตรได้ด้วยมือเราวันนี้พามาทำอะไรคะ
วันนี้ออกมาหากับข้าว กับหัวหน้าแก๊งทีมจอมโจร ฟิชชิ่ง ด้วยคลองชลประทานหน้าบ้านนะครับน้ำลดระดับ เราก็จะมาดูปลาสร้อย ปลา ไซส์เล็ก เพื่อไปทำเกลือ เพื่อไปทำปลาแดดเดียว
รถมารถมา
ผลละฝั่งนี้เราจะได้ จู่โจมกันได้ แล้วไอ้สองคนนั่นคืออะไรกินมับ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  ไหนอะ
นี่กลับมานี่แล้ว นี่ไปนู่นแล้ว
ไปต้องพี่เขาแล้วเนอะ
ไปเร็วคนละโคมไปเร็ว เอาเลยนะวานเลย โอ้ยแหทำไมไม่บานวะ แหมันไม่ใหญ่อะ
แค่ลงไม่ได้
ตรงนี้แหงมเรามาด้วยกันเนี่ย
กูเหนื่อยตอนที่กูวิ่ง
ได้แล้วครับ
มาแล้ว
พี่ตั้มพี่ไม่ลงไปแล้ว เดี๋ยวแห่ขาดอะล่างงั้นอะ
แห่มันคนละอย่างละเข้า
โอ้โห3 โล
ขับชิบหายวิ่งไปวัวมาทอดเสร็จแม่งแห่ไม่บาน
ไม่เห็นปลาเลยไง
เห็นแต่ว่าแห่ไม่บาน
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวลงน้ำเดี๋ยวลงน้ำเดี๋ยวลงน้ำ
ตัวป้ายเนี่ย
กระสูบอันนี้กระสูบ
อืม
นี่สร้อยนุ่นครับนี่ครับ ตัวใหญ่ครับผม
พี่ฝูงใหญ่นะ นู่นนู่นดูฝั่งโน้นหนูวัดกล้องไป
โอ้นู่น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  ไข่
ฝั่งโน้นหนูฝั่งโน้นดิฝูงเบลอเลย
โอ้
นี่ตัว
ฉี่แม่งแม่นอะ
เต็มเลยอ่ะฝั่งนู้นอ่ะ
ตัวใหญ่ด้วย ฝูงนี้ที่พี่เห็นอะไอพีมไม่ได้เอา ใครอะ นี่ <laughs> มหาโจรเก็บปลา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อยหมดแดก มัวแต่ขี้โม้ ปะโถมัวแต่โม้ไง
มันว่ายน้ำโคตรเร็วเลยอะ ฝูงนี้แหละที่เห็นเมื่อตอนบ่าย
ใช่เหรอ
ใช่
จำได้ด้วย
จำได้ นี่มันป่าแก้มช้ำไหมหรอ มันไม่ใหญ่จมห้องหรอกเนี่ย ฮะวะ
มันก็ไม่ช้ำหรอก
ไม่เคยมีสาระกับกูเลย
อุ้ยนี่ปลาอะไรอ่ะ
นะ
ปลาอะไรอ่ะ
เอาหมอโค
ปลาหมอโค้ยเนี่ยเราหมอตะกับ
ก็บ้านนี้ก็เรียกหมอโคกัน เราเรียกหมอตะกับ ตะกระสุก เห็นแค่กระพริบตานี่
กระพริบตาแล้วก็ปล่อยปลาลงน้ำ ได้เท่านี้แล้ว เกือบเต็มกระสอบแล้วครับ ตูดเกือบเต็มตูดกระสอบอ่ะ
300มาแล้ว
ก็เราสองคนสามแล้วน้องก็ไปเกือบ300
บ้านดีๆไม่อยู่
โลไง
บ้านดีๆไม่อยู่กันชอบลำบาก ชอบใช้ชีวิตลำบากมันบอกคันทรี
โอ้โห คันทรีเขาต้องขี่ม้าเว้ย
กับบอยขี่สามล้อ
แล้วดูใส่หมวกค่ะบอย
ยายบอกว่าไอ้มันเหมือนกันเลยสองคนมันเหมือนกันเด๊ะเลยนะ
เอาค่ะเข้าไป
นี่โดนด่ายับอ่ะ ด่ากันฟรี
แต่รักกันรักกัน รักกัน
นี่ดีกว่าอันนี้แห้งแล้ว
นี่เหรอนู้นให้ถ่ายจากนู้น
ไปทำอะไรกันมา ฮะ ว่าไปทำอะไรมา ฮะ อะไรเนี่ย เอาปลาไปอีกแล้ว นี่เขา
เนี่ย